สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งควันหลงจากศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ผมได้เก็บตกมาฝากกัน กับความคิดเห็นหลังเกมส่วนหนึ่งของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติ หลังเกมสุดท้ายของรอบแรกที่สุดตื่นเต้น ที่ทีมชาติไทยของเราสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะทีมชาติโดมินิกันไปได้แบบสุดระทึกใจ 3-2 เซต ซึ่งจากชัยชนะอันยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งของทัพนักตบสาวไทยของเราในครั้งนี้แฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติเขาจะมีความรู้สึกหลังเกมนัดนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่แฟนวอลเลย์บอลจากชาติคู่แข่งขันอย่างชาวโดมินิกันกันก่อนนะครับ ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ตัดพ้อหลังความพ่ายแพ้ต่อไทยของเราของสาวๆแคริบเบียนในแมตช์นี้ว่า ฉันขอพูดตรงๆนะว่า ถ้าผู้เล่นโดมินิกันเล่นเกมนี้กันได้เหมือนเดิม พวกเธอจะต้องชนะไทยได้ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า ทีมไทยนั้นเล่นกันได้ดีกว่าเรา ดีกว่าในการป้องกัน ดีกว่าในการบล็อก และดีกว่าในการรับบอล เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่า สาวไทยนั้นเล่นได้ดีกว่าเรามาก ส่วนคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมไทยเราว่า เกมรับของสาวไทยเนี่ย super strong เลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยว่า เกมรับของสาวไทยเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้มาอยู่เสมอ และพวกเราเองก็ต่างรู้กันดี เพราะว่าด้วยเกมรับแบบนี้พวกเธอจึงสามารถชนะตุรกีได้ ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปว่า นี่มันไม่ใช่เกมที่ดีเลยของโดมินิกัน ฉันคิดว่าพวกเธอประมาท แม้กระทั่งแฟนๆหลายคนก็ให้โดมินิกันชนะโดยมองข้ามทีมไทย ฉันจึงหวังว่านี่มันจะเป็นประสบการณ์ให้กับสาวโดมินิกัน แล้วกลับมาสู้กันอย่างแข็งแกร่งเพื่อเหรียญรางวัลในรายการนี้ ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่า พวกเธอทำผิดพลาดกันอย่างมากมายเกินไป หรือไม่พวกเธอก็ประมาททีมที่ชนะตุรกีมาได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวต่อไปอีกด้วยว่า การบล็อกและก็การโจมตีของเรามันได้ล้มเหลวนับจากเซตที่ 4 ทีมไทยทีมนี้ได้ถูกประเมินเอาไว้ต่ำเกินไป ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาบ่นต่อไปว่า เกมรับมันได้ฆ่าเราในวันนี้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า เราไม่มีการป้องกันที่ดีกันเลย พวกเธอคงจะต้องมีความเหนื่อยล้า ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า Thailand นั้นดูดีกว่าเรามากๆ สาวๆของเราหลายคนดูเหนื่อยล้า แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มองต่างออกไปครับว่า ฉันไม่คิดว่าพวกเธอนั้นเหนื่อยล้ากันมากนะ มันก็แค่ไม่ใช่วันของพวกเธอเท่านั้น ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงประเด็นนี้ต่อไปว่า อย่าได้หาข้อแก้ตัวกันเลย เราสร้างความผิดพลาดกันมากเกินไป ยินดีกับ Thailand ที่มีเกมที่ดีมาก ส่วนคนต่อมาก็มองถึงผลลัพธ์ในแมตช์นี้ว่า โดมินิกันเนี่ยไม่สามารถต่อกรกับเกมที่รวดเร็วของไทยได้เลย นั่นมันได้ส่งผลให้เราพลาดการเป็นแชมป์กลุ่ม และมันก็ทำให้เราต้องเจองานหนักเมื่อคะแนนในรอบแรกจะถูกนำไปใช้ในรอบที่ 2 โดมินิกันจะมีความยากลำบากในการผ่านเข้ารอบถัดไปหลังจากนี้ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความไม่พอใจว่า บ้าเอ้ย ฉันหวังว่าพวกเธอจะเอาชนะทีมที่มันเหนือกว่าเราได้ แต่การแพ้กับทีมแบบนี้เนี่ยมันยอมรับไม่ได้ แต่ว่าจากตรงนี้ชาวโดมินิกันคนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า มันดูมีผู้เชี่ยวชาญเต็มไปหมดที่รับไม่ได้ที่เราแพ้ในเกมนี้ ท่านสุภาพบุรุษ Thailand นั้นชนะตุรกีมาได้นะ และมีการเล่นที่อยู่ในระดับที่ใหม่ที่มีความรวดเร็วมาก และพวกเธอก็มีทัศนคติในการเล่นที่เป็นแง่บวกด้วยความสนุกสนาน การพ่ายแพ้กับพวกเธอมันจึงไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าอายเลย เรายังคงผ่านเข้าสู่รอบที่ 2 ส่วนคอมเมนต์ในลำดับต่อมาจะเป็นชุดความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวตุรกีกันบ้างครับ ที่คนแรกนั้นได้มากล่าวด้วยความเซอร์ไพรส์หลังชัยชนะของไทยเราในแมตช์นี้ว่า ว้าว Thailand คุณสามารถทำมันได้ แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาแสดงความรู้สึกต่อชัยชนะของไทยเราว่า ฉันไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์อะไรเลย พวกเธอไม่เคยหลุดออกมาจากเกม นี่มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ส่วนคนต่อมาก็ได้ชื่นชมไทยเราต่อไปด้วยว่า ไทยเนี่ยเป็นทีมที่เล่นกันด้วยวินัยในเกม แล้วก็ใส่ความพยายามเข้าไปกับมัน หลังจากรายการ VNL ฉันก็เลือกพวกเขาเป็น Dream Team ของฉัน พวกเธอจะสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้ยิ่งกว่านี้ซะอีก ถ้าไม่ขาดในเรื่องของการบล็อก หรือถ้าเป็นไปได้ พวกเธอก็ควรต้องเล่นให้ได้รวดเร็วกันอยู่เสมอ ฉันนับถือในความพยายามของพวกเธอ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงศักยภาพของสาวไทยของเราต่อไปด้วยว่า ทีมไทยเนี่ยมีผลงานใน VNL ที่ดี และก็มีการรับบอลที่ดีมาตั้งแต่ในรายการนั้นแล้ว พวกเธอมี group dynamic ที่ดีเลย ดังนั้นสิ่งที่มันเซอร์ไพรส์มาก มันจึงเป็นการที่พวกเธอไม่ได้แม้สักหนึ่งเซตจากทีมชาติโปแลนด์ ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความประหลาดใจด้วยว่า นี่ทีมชาติโปแลนด์ผ่านทีมชาติไทยมาได้ 3-0 เซตได้ยังไงกันเนี่ย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มาแสดงมุมมองถึงประเด็นนี้ว่า พวกเธอมีความแข็งแกร่งเพียงพอที่จะเอาชนะทีมชาติโปแลนด์ได้นะ แต่ว่าพวกเธอหมดแรงมาจากในแมตช์กับตุรกี ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมการเล่นของกัปตันทีมชาติไทยด้วยความประหลาดใจว่าเซตเตอร์ของไทยเนี่ยเล่นอะไรในเซตสุดท้ายกันนี่ เธอน่าจะเป็นตัวเซตที่ดูสนุกที่สุดในช่วงนี้เลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงเกมแมตช์นี้ว่า เกมนี้ทั้งสองทีมต่างเล่นกันได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมชาติไทยที่ตัวเซตของพวกเขาเล่นด้วยความเสี่ยงที่มาก และเล่นเพื่อให้ทีมของเธอเล่นกันได้อย่างรวดเร็ว ถึงแม้พวกเธอจะมีความเสียเปรียบในเรื่องของการบล็อก แต่ไทยก็ยังชนะได้ในแมตช์นี้ ขอแสดงความยินดีกับโค้ชของทีมชาติไทยด้วย เขาไม่ใช่ประเภทที่เคร่งเครียดหรือว่าตื่นตระหนกเลย และก็สามารถรักษาความเยือกเย็นในเกมในช่วงเวลาที่ยากลำบากได้อยู่เสมอ มันเป็นแมตช์ที่ดีเลย ส่วนชาวตุรกีคนต่อมานี่ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึง 2 ผู้เล่นของทีมชาติไทยว่า ฉันจะต้องไปชมเกมของทีมซาริเยเมื่อฤดูกาลมันเริ่มต้นขึ้น เพื่อที่จะดูอัชราพรและก็ชัชชุอรเล่นอย่างแน่นอน ฉันอยากที่จะได้ดู2ผู้เล่นคุณภาพเหล่านี้เล่นแบบสดๆ และก็ได้พบกับพวกเธอด้วยถ้ามีโอกาส ส่วนอีกหนึ่งชาวตุรกีนี่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมถึงความยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยของเราไปอีกด้วยว่า ไทยเนี่ยไม่ใช่ทีมที่จะเล่นแบบออมมือด้วยได้เลยนะ พวกเธอสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ด้วยจิตวิทยาของพวกเธอไม่ใช่แค่จากเกมการเล่นของพวกเธอ เราเองน่าจะหวังถึงเหรียญทองได้เลย ถ้าสภาพจิตใจแบบพวกเธอมันอยู่ในสาวๆของเรา ส่วนในลำดับต่อมาเนี่ยจะมาที่ชุดคอมเมนต์ของแฟนลูกยางชาติเพื่อนบ้านอาเซียนอย่างชาวเวียดนามกันบ้างครับ ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ด้วยความทึ่งกับผลการแข่งขันในแมตช์นี้ว่า โอ้พระเจ้า Thailand นั้นยอดเยี่ยมที่สุด ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวชื่นชมการเล่นของไทยเราด้วยว่า นับถือจิตวิญญาณของทีมไทยเลย พวกเธอจะให้กำลังใจกันและกันอยู่เสมอ ทัดดาวก็เล่นได้อย่างร้อนแรงเลยในวันนี้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมถึงการแก้เกมของโค้ชชาวไทยของเราว่า ในเกมนี้การที่โค้ชของไทยเปลี่ยนผู้เล่นเบอร์ 17 แทนชัชชุอรมันเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลมาก สุดยอดมาก ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงประเด็นนี้ว่า ทีมไทยเนี่ยเมื่อคนหนึ่งนั้นฟอร์มตกก็จะมีผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่จะมาทดแทนได้ในทันทีเลยนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมถึงผลงานของไทยในแมตช์นี้ว่า Thailand ในแมตช์นี้เนี่ยมีความยืดหยุ่นในการเล่นอย่างมากเลยในการทำแต้ม พวกเธอสามารถทำได้จากทุกๆตำแหน่งเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ตอนที่ทีมชาติไทยแพ้กับโปแลนด์1แมตช์มีหลายคนที่หัวเราะเยาะพวกเขากันใหญ่ แต่ฉันคิดว่าทีมชาติไทยทีมนี้นั้นเก่งกันมาก และก็มีจิตวิญญาณที่เป็นหนึ่งเดียวมาก ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงผลงานของไทยเราหลังจากที่จบรอบแรกนี้ว่า ทีมไทยลงเล่น 5 แมตช์ชนะ 4 แมตช์มันเป็นคลาสที่สูงมากเลย สามารถชนะอันดับที่ 6 แล้วก็อันดับที่ 8 ของโลกได้ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ไทยเนี่ยสามารถจบเป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่ม จึงมีโอกาสสูงที่จะเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เลย ถ้าพวกเธอสามารถเอาชนะเยอรมนีและแคนาดาได้ ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่า ในครั้งนี้ไทยมีโอกาสที่จะเข้าได้ถึงท็อป 8 ทีมได้เลย ส่วนหลังจากนี้เนี่ยผมจะขอมาปิดท้ายกันที่คอมเมนต์นานาชาติจากเว็บบอร์ดอย่าง Volley Talk และก็ Volleyball Country กันนะครับ ที่คนแรกได้มาคอมเมนต์ด้วยความเซอร์ไพรส์ถึงชัยชนะของทีมชาติไทยในแมตช์นี้ว่า มันเป็นแมตช์ที่น่าอัศจรรย์จาก Thailand ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ว่า ยินดีกับทีมชาติไทยด้วย และนี่มันก็เป็นความพ่ายแพ้ที่ยากจะกล้ำกลืนของ Dominican เกมรุกของทีมไทยนั้นเด็ดขาดมากในวันนี้ พวกเธอมีความผิดพลาดในเซตที่ 3 และ 4 ที่เกือบจะทำให้พัง แต่ว่าพวกเธอก็ยังสามารถกลับมาอยู่ในเกมได้ ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงผลงานของไทยเราไปอีกด้วยว่า จะพูดอะไรได้มากกว่านี้อีก พวกเธอเป็นดังนักรบที่กล้าหาญและงดงามสำหรับฉัน พวกเธอดูดาวลงไปในเซตที่ 3 แต่ว่าพวกเธอไม่เคยที่จะยอมแพ้ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองไปถึงหนึ่งในปัจจัยที่นำไปสู่ชัยชนะของทีมไทยของเราในแมตช์นี้ว่า Thailand เนี่ยมักที่จะสามารถสวิงบอลกลับมาได้แม้ในสถานการณ์ที่มันแย่สุดๆ ในขณะที่ทีมชาติโดมินิกันนั้นไม่สามารถทำมันได้แม้ในสถานการณ์ที่มีปัญหาแค่เพียงเล็กน้อย ยกเว้นแค่เบรนด้า นั่นมันน่าจะเป็นสิ่งที่มันสร้างความแตกต่างในแมตช์นี้ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงผลงานของสาวไทยในแมตช์นี้ว่า นี่มันเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมของทีมไทย พวกเธอเข้าสู่รอบ 2 ด้วยสถิติชนะ 4 แพ้ 1 ซึ่งถ้าพวกเธอสามารถคว้าชัยชนะได้ไปถึง 6 ครั้ง พวกเธอก็จะสามารถมีโอกาสมากเลยที่จะเข้าไปถึงรอบ quarter final ได้ แต่อย่างไรก็ตาม การชนะ 5 เซตเหล่านั้น มันก็อาจที่จะกลับมาหลอกหลอนพวกเธอได้เหมือนกัน ถ้าพวกเธอเริ่มต้นกันในรอบที่ 2 ด้วยความพ่ายแพ้ ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงผลลัพธ์ในแมตช์นี้ว่า ฉันคิดเอาไว้ว่าทีมชาติโดมินิกันจะเป็นฝ่ายที่ชนะ เพราะฉันไม่เคยเห็นพวกเธอดูแข็งแกร่งเท่าทุกวันนี้มาก่อน แต่อย่างไรก็ตาม ทีมไทยก็สามารถจัดการเอาชนะโดมินิกันที่อยู่ในช่วงที่ฟอร์มที่ดีแบบนี้ได้ พวกเธอสามารถทำมันได้อีกครั้ง Thailand กำลังมีความยิ่งใหญ่ในวอลเลย์บอลที่มากขึ้นเรื่อยๆ มันเยี่ยมที่ได้เห็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมของอัชราพรด้วย เธอค่อนข้างเงียบกว่าเพื่อนร่วมทีมในช่วงหลัง แต่ฉันรู้สึกว่าเธอสามารถไว้วางใจได้อย่างยอดเยี่ยมเลยในวันนี้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเธอไปอีกด้วยว่า ฉันยินดีมากที่ได้เห็นอัชราพรสามารถทำผลงานได้ดี เธอควรจะที่จะได้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่คนต่อไปของประเทศไทย แต่เนื่องด้วยอาการบาดเจ็บมันได้กระทบกับการพัฒนาของเธอไปมาก ก็หวังว่าทีมชาติไทยจะสามารถทำเซอร์ไพรส์ที่มากกว่านี้ได้ในอนาคต ฉันปรารถนาที่จะได้เห็นพวกเธอไปเล่นในปารีสโอลิมปิกอย่างยิ่ง ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองหลังเกมส่วนหนึ่งของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติ หลังเกมที่ทีมชาติไทยของเราเอาชนะทีมชาติโดมินิกันได้แบบสุดเซอร์ไพรส์ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาให้ได้รับฟังกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเชียร์ทีมชาติไทยของเรากันใหม่ในรอบที่ 2 ในสัปดาห์หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ